เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับคันนี้เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนครับคันนี้ฟรีดาวน์เลยนะครับเป็นมิตซูซีเดียปี 2005 ครับ ผ่อน 2,000 กว่าบาท 4 ปีนะครับเป็นเกียร์ออโต้สีสันเงางามรอบคัน ผ่อนเบาๆนะครับ ราคารถราคาเต็มอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 2,000 กว่าบาทประมาณ 48 งวดนะครับ ซื้อรถแล้วยังมีแถมเงิน 30,000 ถึง 50,000 ด้วยนะครับแล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับกู้เกินได้ทั้งรถได้ทั้งเงินนะครับขับฟรีอีก 60 วัน ออกง่ายอนุมัติไวออกได้ทุกอาชีพนะครับปรึกษาฟรีทำงานเงินสดก็ออกได้ไม่มีประกันสังคมก็ออกได้ติดแท็กก็ออกได้ครับขับแกร็บคาร์ก็ออกได้ด้วยบริการไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้าน เช็คเครดิตเอกสารผ่านไลน์ได้ครับครบจบทุกปัญหาครับ ตัวรถนะครับเงางามสีสันเงางามรอบคันหน้าเดิมท้ายเดิมครับอ่างยางอะไหล่มีให้ครบๆนะครับ อ่างเรียบๆไม่มีรอยชนหนักครับภายในสวยครับเป็นเกียร์ออโต้มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสด้วยนะครับสวยสะอาดตาหรูหรา VIP เลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับผ่อนเพียง 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับคุ้มๆเอาไปขี่กันแดดกันฝนได้นะครับรถราคาเกือบแสนก็ขี่กันแดดกันฝนได้ราคามอไซค์ ก็เพราะว่าผ่อน 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สวยๆครับเกียร์ออโต้ เลขไมล์อยู่ที่แสนกว่าเท่านั้นนะครับก็ถือว่าน้อยมากครับสำหรับรถรุ่นปีนี้นะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆไม่มีชนหนักท่านใดสนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ